งานของครูเป็นงานพิเศษผิดแปลกกว่าง,งานอื่นๆกล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่าครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศัก์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระประมินทร,รมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส9ตุลาคมพุทธศักราช2516ให้สิทธิ์ถึงฟังด้วยแรงวังแรงศรัทธาเหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาทีฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาคาราชการและได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำ และได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อ สัตว์จัที่ฉันปฏยานให้ไปฉันคูมใจที่ทําตามได้จริงด้วยสัตจักที่ฉันหกสิบปีเพียงพริปตาน่าใจหายเหล่าเรือจ้างต้องวางภายไว้ที่ท่าเฝ้ามองสิทย์ อยู่ตรงนี้ไม่ไกลตายังส่งต่อความห่วงหาปรารถนาดีขออัญเชิญปวงเทพไทยมาปกป้องจงคุ้มครองทุกโรคไทยให้หายหนีให้กเกษียณเป็นกเกษมเปรมฤดีมีชีวีที่เป็นสุขทุกคืนวัน